Bullseye.
เดินมาเดี๋ยว โอ้ย อย่านะอย่านะสักพักมันจะล้อมเราครับ ไขควงไม่มีชิปหายแล้ว I want the screwdriver อีกภาพนี้อีกแล้ว มันต้องขังเราแน่นอนครับ ต้องหาสกรูไดรเวอร์ ไอ้ผู้เคี้ยนี่ก็เดินจัง สกรูไดรเวอร์อยู่ไหน ไม่ไหวแล้ว <laughs> ไม่ไหวแล้ว สกรูไดรเวอร์ มึงจะเอากูหลอนไปไหนเนี่ย มึงเดินสองก้าวแล้วมึงเดินยาวเฮ้ย ล็อกเก็ตอยู่ไหน สกรู อย่ามาอยู่ใกล้กูอย่ามาอยู่ใกล้กูอย่ามาอยู่ใกล้กู อย่าอย่าอย่า เฮ้ย งามไส้ อ่ะชิบหายสกรูหาย กูวิ่งละ มันต้องการเอ้ยเอ้ยเอ้ย ไอ้หุ่นกระบอกวิ่งตาม อย่าบอกนะกูวิ่งวน ชิบหายแล้วไม่มีสกรูไดรเวอร์ ว่าไง เฮ้ยมันเป็นนักโทษ โอ้ยชิบหายแล้วอ้าวกูเข้ามาได้ไง ไม่นะไม่นะอย่าเอากูนอนนะไม่เอา You can no คุณต้อง อุ้ย ชิบหาย ไอ้สกรูไดรเวอร์อยู่แล้ว มันล้อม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  ตกลงมันเป็นใครกันแน่วะ ไอ้แซมเนี่ย โอ้โอ้เหมือนจะเป็นพิธีกรรมอะไรสักอย่าง That is มีหุ่นกระบอกตามมา โอ้ชิบหายแล้ว เอ้ยอ๋อ I feel like lost something มันขาดอะไรกันอย่าบอกแล้วเส้นบูชายัญไม่เอานะ อุ๊ย ต้องกลับไปเอา นั่นไง ใช่แล้ว เฮ้ย นี่มันที่ที่เรามาตามเลือด ต้องตามจุดเลือดไป เลือดมันจะบอกหนทางกับเรา เฮ้ย ขาดหัวใจเหรอ มันคืออะไรอะ heart นั่นไงกว่าละ เส้น เส้นบูชายัญสินะ มันเป็น heart ของใครอะ โอ้ว่ะปริศนาเยอะ มันคงไม่ใช่ my heart นะนะ เอาแล้ว Blood key กุญแจแห่งเลือด ทางยาวอย่างนี้ แดงอย่างนี้ สกรูกูเตรียมก่อนนะ เอ้ย เอฟ พี เอส ตก แม่งสองอัน ขวาร้ายซ้ายดี ขวาร้ายซ้ายดี ไปขวาแล้วจังหวะนี้ เฮ้ย เพิ่งสังเกต อุ๊ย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 อย่านะแซมไม่เอา แซม It's not time yes เอ้ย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 ชิบหายแล้ว นี่มันห้องนอน You look confused อะไรอะ You not anything to same name. It's name Sam. Stay for the house you back. Follow the dark.
อ่ะ จะ follow the dark อยู่แล้ว เฮ้ย กลับมาที่เดิมแล้ว หมายความว่าไงวะ เฮ้ย ออกไปได้แล้ว เฮ้ย เฮ้ย อย่า run run ทางไหน run run ไปทางไหน โอ๊ย ไม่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  run run ไปไหน run ไปไหน ขนลุกไปหมดแล้ว โอ้เริ่มคันเนื้อคันตัว เฮ้ย อะไรอะ เอฟ พี เอส ตก มันใช่กูออกดีๆไหมนะนั่นไง ข้างล่างต้องมีอะไรแน่นอน เฮ้ย นี่ไง งามไส้ The might cover the truck as the light cover the shadow มันจะให้มองนี้ อืม ทำอะไรทำเลยพี่ ทำอะไรทำเลย อืม นะ กี่โกงสัสสัส ตรงนี้ต้องมีเสียงตลอดอะ โอ้โอ โอ้ยนะ โอ้ค่ะโอ้ยอย่าอย่าอย่า มึงขังกูไม่ได้แล้ว เพราะว่ามึงมีประตูเดียว อุ้ย อื้อหือขังกูไม่ได้ก็เอากูจนได้เนาะ มันให้เอาไปทำอะไร ขุดเหรอ เอ็ม ทรี ว่าง It seems that there is not เอ็ม ทรี เอ็ม ทรี งั้นไอหลุมนี้ก็ต้องมีอะไรดิ มียังใช่ไหม ทางสว่างกูอยู่ตรงไหนเนี่ย กูเบื่อตรงนี้ เอ้ย บ้าน ดออีสตาร์มันติดแล้ววะ ให้กูหาอะไรอะ ให้กูหาอะไรเนี่ย Entry มันจะเริ่มใกล้ความจริง ขุดในทุกหลุมเลย ให้หาอะไรวะเนี่ย อ๋อหากุญแจอ๋อใช่น่าใช่ เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนเดินผ่านทะลุต้นไม้ ไม่ใช่ เสียงตรงนี้แม่งหลอนสัสๆ Entry Entry เฮ้ย ต้องเอาเหรียญหย่อนลงไปแน่เลยเพราะมัน เฮ้ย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  เฮ้ยมืด อะไรวะเนี่ย ฉันเป็นดวงดาวไปซะแล้ว เฮ้ยเฮ้ยทำอะไรกู เฮ้ย เฮ้ย ประตู ประตูไอ้ควันขาวๆนี่อะไรวะเนี่ย This door is stuck มันติด โคตร อะไร เฮ้ยตก หาที่เกาะก่อน มันทะลุเฉย เตียงเตียง เตียงอ้าวกูทะลุเตียงไปซะแล้ว กลับมาอีกแล้ว ยังไม่จบเหรอเนี่ย ข้างๆมีประตู ไม่ใช่ เป็นกุญแจสีขาว ห้องนี้ โอ้ my god กูเรียบร้อยเลย สงสัยจะจบจริงๆละมั้ง แซม แซมจะทำอะไรป๋า แซมแซมต้องการอะไร อ่ะฮะมองมอง เอ้ยให้กูอ่านก่อน Mister Understood Fantasy World from อ๋อเป็นมันเหมือนโอ๊ย State of mind World of Central of the week of two week which from is small เอาเอาแล้วไง Strange Institution World มันเหมือนแบบมันสร้าง world ที่เหมือนกับอะไรอะ แล้วก็มีอะไรวะแบบกิจกรรมในเหมือนวิดีโอเกม to help them restore อืม Event the world often take อ่ะมาแล้ว Get up จบ โอ้จบสักที โอ้ย เพลีย โอเคสำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนครับสำหรับวันนี้ก็โอ้โหหลอนสุดๆ โอ้ย เอาซะเหงื่อตกขนจักแร้เปียกกันเลยทีเดียว โอเคก็ถือว่าเป็นแนวที่ไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่เพราะว่าแนวนี้ไม่ค่อยชอบแต่ชอบดูพี่เอกแคสแนวแนวนี้นะฮาดี อืมโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนก็สวัสดีครับแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืม subscribe ไลค์แชร์นะเป็นเป็นอ่าเป็น ยังไงอะ เป็นการสื่อสารที่ดีสำหรับการดูและการชมนะ จะได้เป็นกำลังใจแบบการทำคลิป ต่อไปอีกนะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ ขอบคุณสำหรับการเล่นโอเคสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย